สวัสดีสบายดี FC ทุกท่าน เป็นอะไรล่ะพี่น้อง เอาตัวนี้ออก แปนเนาะ แปนเนาะพี่น้องเนาะ โต๊ะกับข้าวอยู่นี่ โต๊ะกับข้าวตั้งอยู่นี่ ครัวก็อยู่นี่ เฮ็ดกินแล้วก็ขึ้นโต๊ะแล้วก็กิน กินแล้วแล้วก็อยากนอนแล้วก็นอนบาดนี้
สบายดีพี่น้อง
มีเตียงนอนอยู่นี่
เห็นแบบนี้สบาย มันกว้างขวางดีเนี่ย สบายเสบย นั่นละ โห พวกก็ยังเมี้ยนเฮือนบ่เป็นเมี้ยน คักแบบนี้แหละ คักแล้วบัดนี้
แปนแล้วเนาะบัดนี้
แปนแหละ สบาย เดี๋ยวมีบ่อนนอนเหยียดแอวเหยียดหยัง
แม่มอนว่าคักแล้วเพิ่นว่า เพราะว่าตรงโซนออกมานี่มันกว้างเติบเด้ มันก็เลยได้วางเตียงได้
วางเตียงได้ นั่งกินหั้นกินนี่ก็อยู่นี่ก็ได้อีก กินข้าวกินน้ำก็ได้อีก สบาย
ใส่ส่งให้ลูกหน่อยนะเอ้ย ไปกล้วยอูเป่าอยู่ เมฆน้อย อีแม่ยำบักหุ่งให้เด้อพี่น้อง เห็นบ่
เอาถ้วยมันนี่สิใส่อันนี้ในมัน
เรายำงาม
เพราะในมันออก
กว้างอะ สบายเสวย เอาพัดลมบ่ ฮ้อนเนาะ ปิดพัดลมใส่อีกเนาะ เอาปิดพัดลมใส่ เอา เย็นแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ
ยำบักหุ่งแล้วเขาก็สิเหยียดแอวเลยเนี่ย เขาจักหลับจักหลับเดี๋ยว
หลับแล้วแหละ
นอนจักหลับ
มาพี่น้องกินตำบักหุ่งมานี่ มานั่งอยู่เตียงนี่แล้วพี่น้อง มันสว่างเสวยดี
มาหนมาพากระถินให้เก็บมาแต่เฮือนนั่น แค่นี้ลงมา
บ่ได้แม่น อันนี้ว่ากระถินอันผัวข่อยอันเอาอันอยู่เทิงหลังคา
เก็บมามื้อนั้นว่ากระถินอ่อน
เอาปุ่นกินตับอยู่บ่
มา
เอามาดู มันเสียแล้วบ่
มันแซ่บอยู่
มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งเด้อ
สบายดีเด้อจ้า
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งมาแต่เฮือน
ตำบักหุ่งอีกแล้ว มันแซ่บอยู่ ปุ่นมาเลเซีย
บ่ได้ลวกเนาะ เอาไปเย็น มันบ่แข็ง
แต่ถ้าต้องจุดมันยังคนอยู่
ไปงับไปเขาเรื่องของเรื่องค่ะ
แล้วก็เพื่อเป็ดให้เรานำ
เพราะอาหารเราใช่
แถวโต๊ะน่ะ
เออ แล้วเพิ่นสิมา
มื้ออื่นค่ะ หมู่มาแต่เนี่ยก็
อิสราเอล
อิสราเอลประเทศยิงกัน
ประเทศเปิดศึก
ยังอยู่บ่เดียว
ยังเปิดศึกยังยิงกันอยู่
ยังบ่ยากเนาะ
อืม
จะเบิ่งไปจะฮู้
น้องเมืองข่าวอยู่
ข่าวเลยแหละ
เบิ่งข่าวก่อนถึงหูกันนะ หูเลย นี่เราก็พกขับไป
บ่มี มึงเราไปซื้ออันครีมเทียมเด้อ ให้หมากแว่น
ครีมเทียม
ถุงหนึ่ง
โอ้ครีมเทียม
เดี๋ยวหูมันเบิ่ง
หูบ่ยังกินเพียง
อืมมันบ่ฮู้เลย
ข้อยก็ยังบ่จักครีมเทียม
มันเป็นถุง เอาเดี๋ยวหูมันจะเบิ่ง
ผมห่อนส้มโกโก้กินส้มน้ำเผือกกิน
ให้เก็บมา เอาไปเสีย
เขาพูดจังไง เราไปแกงหน่อไม้ เห็น
บ่
อืม เอามาเก็บใส่ถุงไว้ ไป
จับปิ้งกินได้เลยจับโตไก่ วนหลายอ่ะ
จะปิ้ง
เอาตัวดื้อๆนี่บ่แม่
อืมมันวนเลยไก่ เมี่ยนหยังกับ
ที่มาเขี่ย
ปินล้างใส่นี่บ่ทันซ้ำข้าวได้เห็ดน่ะ
มันบินเข้ามาได้ไหมเอ่ย
เพราะว่ามันรอดเขามัน ทั่วสูงอยู่ก็จะบินขึ้นได้ว่ะ
อืม
ได้ไก่ผูมันบินขึ้นมา
ปูยังไงนะบินได้บ่ยังไงกระโตบักนักนะ
ได้ ได้
บินขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็โลลงนี่ซับกินแหละเขา เด็ดดังมาซับกินอยู่แหละ แล้วจะเพล
เป็ดมันยังบินขึ้นหลังคาได้ไหมนักษาเพียงไกล
โอ้เป็ดมันบินไปไกลได้ทำตัดปีกมันไปเลยเด้อ
ถ้าได้บินถึงขนาดนี้แหละ
มีน้องน้ำมันคือบินไปน้องน้ำหมดแล้วเป็ด
บินได้สองตัว
<laughs>
แมงวันตอมเนาะไว้ แข้งขามันจนแตก
อ้วนหลาย
มันถึง มันเบ่ง
นักสิเขา60แล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
58
58อ่ะ ใส่นี่เบอร์ L ได้มันใส่นี่ ใส่เครื่อง เบอร์ M มันใส่บ่ได้ดอกครับ มันบอกเบอร์ M ที่น้าสาวให้
เดี๋ยวเขา เบอร์ L ตัวใหญ่บ่ใหญ่แห้ง มันสูงก็ยังพอดี
L XL ยังมันหุ่นผู้ชายอยู่แล้ว มันใหญ่ มันใส่ได้น้ำข่อยเลยแหละ ก็ขับมันก็ขับเลย
อืม
ลง
พอดีเลย
แซ่บอยู่ด้วยเนาะแม่
มันได้แบบเผ็ดบ่
มักเผ็ดนี่ฮะ
อืม เป็นอะไร
บางเถื่อกับเผ็ดเผ็ดบางเถื่อกับบ่เผ็ดพริกแดงอันนี้จะเป็นอย่าง เราเคยซื้อมาบางเถื่อกับบ่เผ็ดบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
อืม
มันอยากเผ็ดกับเผ็ด
อันนี้เผ็ดนี่
เผ็ดที่เจ็บใส่
รุ่นนี้มาเผ็ดนี่ซื้อนี่
เจอพริกแห้งไม่ได้เลย
เผ็ดลีจนหูดับนี่
เผ็ดบ่
มันจะไปซื้อๆแบบนี้
บางเถื่อแดงบ่เผ็ดก็มี
เจ้าเดียวกันเหรอไปซื้อ
เออ คนละเจ้า
เอาคนละเจ้านั่นแล้ว
เบิ่งหน่อยคิดเลย
7 นาที
เจ็ดบาท อืม ก็ ไปเออพี่น้อง แซ่บตำบักหุ่ง
บ๊ายบาย
แต่เตียงหนังสบายเหรอ